เอาละค่ะ วันนี้เราผ่านมาสารภีค่ะ เกิดอะไรขึ้น ตรงแยกยางเนิ้ง ระหว่างตลาดยางเนิ้ง ไปถึงแยกถนนคนเดิน คือแยกสี่แยกไฟแดงยางเนิ้งอะค่ะ โอ้นู่นค่ะ ตลาดยางเนิ้งค่ะ ที่มือชี้ชี้ไปนะคะ แล้วแล้วแล้ว ว้าว แหล่งช้อปปิ้ง แหล่งรวมพล โอ้แห่งใหม่ของสารภี มันชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่ออะไร นี่ไง โอเอซิสสารภี ว้าว ดีงามมากค่ะ อยู่ถนนต้นยาง สายเก่า สารภีเชียงใหม่ นู่นเลย แยกยางเนิ้ง สี่แยกไฟแดงค่ะ ถ้าสมมติว่าเลี้ยวขวาก็ไปสารภี โรงเรียนสารภีพิทยาคม ไปตลาดน้ำทง ไปหนองแฝก ไปการไฟฟ้าสารภี โรงเรียนวชิราลัย ส่วนซ้ายมือก็ออกถนนเลียบทางรถไฟ แล้วก็ออกซูเปอร์ไฮเวย์ รอเลยค่ะ ประเทศไทย พร้อมรับความเจริญอยู่เสมอ โอ้ยดีใจ